สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยปรับราคารถเฉพาะคลิปนี้ครับ ราคาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว SUV คุณภาพ nissan juke หนึ่งจุด หก V ตัวท็อปสุด ปี สิบสี่ นะครับ จด สิบห้า นะฮะ คันนี้สีขาวสวยใส สไตล์ SUV น่าใช้มาก ๆ ครับ โอ้โหครับ เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโล แต่สภาพสวยจัดเหมือนออกจากป้ายแดงยังไงอย่างนั้น รถที่นี่คัดรถบ้านแท้ ๆ ครับ กุญแจสำรองครบคัน book service ครบ คู่มือพร้อมโอนพร้อมจัด วันนี้ราคาไม่ใช่ สามแสนต้นๆครับ ขออนุญาตปรับราคาเฉพาะใครดูคลิปนี้ ด่วนอย่ารอช้า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆสมาชิก ซื้อสดถูกคุ้มค่า คุณได้ลดราคาเกือบหลักล้าน วันนี้เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มีอีกแล้วสวยแบบนี้สวยจัดเครื่องดีขับ ได้แน่นอน มีรับประกันนะครับในเรื่องของการอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีประกันให้ในสัญญาเรียบร้อย ดูแลหลังการขายดีเยี่ยม เป็นร้านคุณภาพขนาดใหญ่ อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับ ที่นี่ดูแลดีแน่นอนครับ และคัดรถสวยมาวันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาครับ ใครที่สนใจคันนี้รีบด่วนๆครับ อย่ารอช้า จองกันด่วนๆครับกับเซลลิสเลยนะครับเขาดูแลดีมากๆ น้องน่ารักมากๆครับ ในการดูแลและให้บริการรถทุกคันที่ออกจากช่องของเรานะฮะวันนี้คันนี้จอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลรีบไปเลยครับพรุ่งนี้ไป test ไปทดลองขับ วางเงินจองหรือรับเลย ซื้อสดได้ยิ่งดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มบริการดูแลทั่วประเทศ อยู่ที่ไหนออกได้หมดครับ ที่ผ่านมาน้องเขาดูแลเคสจากช่องของเราเนี่ยหลายจังหวัดเลย แล้วก็รับรถกันไปหลายคันเลยทีเดียว คันนี้ถือว่าเป็น rare item ที่น่าสนใจ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปรับราคาให้กับสมาชิกได้เข้าถึงง่ายๆ ปกติ สามแสน กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ ไปเช็คไปหาได้เลย ตัวท็อปสุดตัว V คันนี้รีบเลยนะครับ ปรับราคาแล้วนะ อย่ารอช้า โทรมาหาผมครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ใครๆก็ออก SUV คันนี้ได้ จังหวัดไหนก็ส่งให้ได้ จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศก็ได้เช่นเดียวกันครับ ซื้อสดง่ายๆ มาคุยราคากันให้ ยังมีส่วนลดได้อีกนะฮะสำหรับใครที่ตัดสินใจซื้อสดในวันนี้ครับ